กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดบึงกาฬมอบบ้านให้ราษฎรที่ยากจนถวายเป็นพระราชกุศลแด่พ่อหลวงของแผ่นดิน พันเอกสัญชัยรุ่งศรีทองผู้บังคับการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดบึงกาฬและผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 13 มอบบ้านให้กับนางหงเวียงจันทร์ซึ่งเป็นผู้สูงอายุและมีฐานะยากจนไม่สามารถซ่อมแซมที่อยู่อาศัยเองได้ตามโครงการสร้างซ่อมแซมบ้านประชาชนสร้างกุศลถวายพ่อของแผ่นดินที่บ้านโนนงามตำบลโนนสว่างอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬโดยมีหน่วยงานของภาครัฐและเอกชนร่วมมอบเครื่องอุปโภคบริโภค ผู้บังคับการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดบึงกาฬกล่าวว่าการมอบบ้านให้แก่ผู้ยากไร้ครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่ให้พิจารณาช่วยเหลือประชาชนผู้ยากไร้ มีความเป็นอยู่ที่ขาดแคลนสร้างโอกาสมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพื่อให้เป็นกำลังใจทำดีเพื่อชาติบ้านเมือง โครงการดังกล่าวเป็นโครงการที่กองกำลังรักษาความสงบจังหวัดบึงกาฬกรมทหารราบที่ 13 ชุดประสานงานประจำพื้นที่ 1332 กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 13 โรงพยาบาลค่ายกฤษศรีวรา ร่วมกับฝ่ายกิจกรรมสาธารณะสถาบันพระปกเกล้าและบริษัทเอกชน ร่วมกันจัดทำขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร โดยได้ทำการซ่อมแซมบ้านให้แก่ราษฎรที่ยากจนคือนางหงเวียงจันทร์บ้านเลขที่ 49 หมู่ 10 บ้านโนนงามตำบลโนนสว่างอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬให้มีที่อยู่อาศัยบรรเทาความเดือดร้อนในด้านที่อยู่อาศัยในเบื้องต้น